แล้วทางเดินข้างหลังก็คือไปที่อะไรต่อพี่
อยากถามถึงจุดตั้งต้นของคุณเท่าพิภพก่อน คือผมเนี่ยทันได้อ่านข่าวคุณเท่าพิภพตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจตอนหมักเบียร์ <laughs> คือจำได้เลยนั้นเป็นภาพจำและที่สำคัญคือวันนั้นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยพูดถึงด้วย
กรณีเจ้าที่จับกุมผู้หมักเบียร์สดเองผิดกฎหมาย มีการตั้งคำถามว่ากฎหมายให้ประโยชน์กับกลุ่มทุนมากไปหรือไม่มันเกี่ยวตรงไหนวะ ฮะแล้วกลุ่มทุนก็ทำผิดกฎหมายเปล่าถ้าไม่ผิดกฎหมายก็เล่นงานเขาไม่ได้ ไอ้หมักเบียร์สดเองนี่ผิดกฎหมายไหม ผิดไหม ผิดไหมอ้วน ก็ผิดก็ดำเนินคดีความผิดก็ผิดถ้าทางโน้นเขาทำความผิดก็ดำเนินคดีทางโน้น เอามาพันกันแบบนี้ผมว่ามันใช้ไม่ได้
คือมันเป็นจุดตั้งต้นเลยไหมที่ทำให้เท่าพิภพในวันนั้นเนี่ยตัดสินใจเดินเข้าสู่เส้นทางทางการเมือง
มันใช่ไหมผมว่ามันก็เป็น กระดิ่งในใจมันเริ่มสั่นไหวแล้วกันนะครับแต่คือสุดท้ายเนี่ยตอนที่เราโดนจับเรารู้ว่ามัน something wrong มันมีอะไรผิดแล้วในประเทศนี้ใช่ไหมครับว่าทำไม
ครับ
เราทำไม่ได้นะครับแล้วเราเองก็เรียนกฎหมายมาเราก็รู้ว่าต้องแก้กฎหมายเนาะกฎหมายควรจะเปลี่ยนแต่เราก็เหมือนคนทั่วไปนะเหมือน
ครับ
ผมว่าความรู้สึกเหมือน สมัชชาคนจนม็อบอะไรต่างๆที่อยากเรียกร้องให้รัฐบาลผู้มีอำนาจเนี่ยเขาหันมามองประเด็นนี้แล้วก็แก้ แต่พอได้ยินคำตอบของพลเอกประยุทธ์ว่าโอ๊ยทำในห้องน้ำไม่มีคุณภาพนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็เกิดเป็นความแค้นละ
ครับ
จากการที่อยากเรียกร้อง
แค้นตั้งแต่วันนั้นเลย
แค้นมากแล้วก็ ความแค้นเนี่ยมันก็ได้เป็นแค่ความแค้นเหมือนเราก็แค่กำมืออยู่เพราะเราก็ปราศจากอาวุธใดๆและหนทางใช่ไหมครับเพราะว่าถ้านึกย้อนกลับไปเนี่ยในช่วงนั้นรัฐประหารปีท้ายๆเนี่ย
อืม ครับ
มันไม่มีพรรคการเมืองชื่อว่าอนาคตใหม่หรือตอนนี้คือพรรคก้าวไกล
ครับ
แล้วตอนนั้นผมเชื่อว่าทุกคนน่ะใน10 ปีก่อนเนี่ย
อืม
ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าคนธรรมดาจะมาทำการเมือง ตอนนั้นผมเองก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นนักการเมืองแต่ผมรู้สึกว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงคือเราไม่อยาก ทุกวันนี้ก็เหมือนเดิมคือผมไม่รู้สึกว่าผมเป็นนักการเมืองแต่ผมแค่อยากมาทำอะไรเพื่อความเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเอง
ครับ
คือ อาชีพนี้จะไม่เรียกว่านักการเมืองก็ได้อะแต่คือสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมทำมันชัดเจนกว่าสิ่งใด
แต่พอเราได้เข้ามาเนี่ยก็ได้ดันร่างกฎหมายพรบสุราก้าวหน้าจริงๆแต่ก่อนมันจะเข้าวันหนึ่งเนี่ยมันก็มีกฎกระทรวง ออกมาตัดหน้าวันหนึ่ง
สายฟ้าแลบ
คุณเท่าพิภพเคยให้สัมภาษณ์บอกว่ามันไม่ใช่ การปลดล็อกมันเป็นการเปลี่ยนล็อกจาก กุญแจที่ใส่ในข้อมือกลายเป็นโซ่ที่มาตีตรวนที่ข้อเท้าแทนเนี่ย
ครับ
มันหมายความว่ายังไง
ก็จริงๆมันเหมือนจริงๆผมว่ามันต้องสลับกันนะมันคือเหมือนแบบแต่ก่อนเนี่ยอาจจะเป็นตรวนนะตัวเนี่ยมันเหมือนเห็นชัดเจนแล้วคนแบบเฮ้ยรู้สึกว่าแบบมันป่าเถื่อน
อืม ครับ
เช่นเดียวกับกฎหมายเก่ากฎกระทรวงเก่าเนี่ยที่บอกว่า10ล้านลิตรต่อปีใช่ไหมคือ10ล้านเนี่ยมันเป็นเลขที่ทุกคนแบบโอ้มันเยอะว่ะมัน quantify ได้แล้วมันชัดเจนที่อยู่ในกฎกระทรวงนั้น
ครับ
พอแบบเฮ้ยถามว่าเปลี่ยนโอเคเนี่ยผมเปลี่ยนแล้วให้เอา10ล้านลิตรออกแล้วไงก็บอกไปใช้ ตาม กฎหมายว่าด้วยสิ่งแวดล้อมพอไปดูกฎหมายสิ่งแวดล้อม
อืม
คือเหมือนแบบคุณต้องพยายามเลยอ่ะ
ครับ
คือพยายามแอบใช่ไหมครับแต่คุณล็อกเหมือนเดิมพอไปดูฮะไอ้ยะเจอล็อกเลย
อืม
นะครับดูแบบโอ้กฎหมายสิ่งแวดล้อมพอไปดูอ๋อต้องทำ EIA นะครับก็คือถ้าใครทำโรงเบียร์ 7.2 ล้านลิตร
อืม
ต้องทำไปขอทำ EIA ที่สผ.อ้าวผมก็จะบอกว่าโอเคผมทำไม่ถึง 7.2 ล้านลิตรผมไปหาสผ.ช่วยรับรองให้หน่อยว่าผมไม่ถึงไม่ต้องทำ
อืม
EIA สมมติอย่างเงี้ยสผ.อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะ จะไม่พิจารณาใดๆถ้าไม่ถึง
อ่า
7.2 ล้านลิตรก็คือผมไม่มีทางได้
ครับ
EIA ถ้าผมทำไม่ใหญ่พอเท่า 7.2 ล้านลิตรดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเปรียบเทียบว่าจากตัวเนี่ยมันอาจจะมาเป็นแบบกำไล
อืม
EM ทำให้แบบดูแบบทันสมัยมากขึ้นแอบหลบตาหน่อยให้มันดู
อืม ครับ
ไม่ป่าเถื่อนจนเกินไปแล้วก็หลอกได้ทั้งสภาเลย นะครับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็จริงๆก็เต็มใจให้หลอกอยู่แล้วแหละ
สุราก้าวหน้าเนี่ยมันจะต่างจาก กำไร EM ที่เขาแปลงร่างมาใหม่ยังไง
ใช่ ก็นี่แหละครับคือปลดทุกอย่างเลยคือสุดท้าย ถ้าเจ้าใหญ่เขาวิ่งแบบไม่มีอะไรเลยเราก็ควรจะวิ่งเหมือนกันเราควรจะวิ่งในลู่สนามแข่งเดียวกันซึ่งของผมเองเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆว่าสุดท้ายเราจะรวมใบอนุญาตเป็นใบเดียวใครจะทำอะไรก็ทำนะครับตอนนี้คือมีแยกจะทำเบียร์ต้องใบหนึ่งเบียร์เนี่ยยังมีแยกอีก2ใบนะบูผับ
ครับ อ่า
แล้วก็แบบ10ล้านลิตรเหล้า5แรงม้าทำดีก่อน5แรงม้า1ปีมาขยับมา50แรงม้าพอจะขยับจาก50แรงม้านู่นเลยคุณทำ 90,000 ลิตรต่อวันคือแบบ
อ่า
อ้าวเฮ้ยไม่มีต่อจากนี้เหรอวะอันนี้คือมันการกีดกันอย่างชัดเจนนะเพราะว่าปกติถ้าคุณแยก
ครับ
โรงเบียร์เล็กโรงเบียร์กลางหรืออะไรเงี้ยในเมืองนอกต้องได้ภาษีด้วย
ครับ
ที่น้อยกว่าโรงใหญ่ใช่ไหมครับแต่อันนี้คือทำทำไมสุดท้ายเนี่ย
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอ้สุราสีอะไรที่มันแยกๆเยอะๆเนี่ยแยกๆเนี่ยสุดท้ายเอามารวมเป็นใบเดียวเลยเพราะว่าไปดูเมืองนอกโรงเบียร์บางโรงเขาก็ทำเหล้าด้วย
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับมันก็มีความหลากหลายของการทำสุราที่แบบมันเป็น by-product บางทีเอากากมอลต์ที่เหลือจากการที่
อืม
mash ทำเบียร์เนี่ยเขาก็เอาไปซาว mash อีกทีเป็นส่วนผสมแล้วก็ ทำวิสกี้อีกรอบคือสุดท้ายมันควรจะอยู่ในที่เดียวกันได้ใช่ไหมครับอันนี้คือความจริงของโลกใหม่ๆ
พอเราพูดถึงร่างพรบสุราก้าวหน้าเราพูดถึงการปลดล็อกการทำเหล้าทำเบียร์คนกลุ่มหนึ่งเขาก็กังวลว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนกับการเสรีกัญชาตอนนี้มาเป็นเสรีสุราแล้ว ทำให้คนเข้าถึงง่าย
คือเราปลดล็อกสุราเฉยเราไม่ได้เสรีนะถ้าเสรีเนี่ยคือแบบไม่ต้องเสียภาษีแบบไม่ต้องขอใบอนุญาตใช่ไหม
อ่า
และเหล้าเบียร์เนี่ยมันไม่เหมือนกัญชาเพราะกัญชาเนี่ยปลดเลยแต่เหล้าเบียร์เรามีกฎหมายควบคุมอยู่แล้ว
ครับ
ผมไม่ได้ไปแตะต้องเลยว่าเด็กอายุ20ไม่ ต่ำกว่า20กินได้อะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้ไปแก้อย่างนั้นเลยดังนั้นเนี่ยไม่มีทางเหมือนกัน แต่ผมก็เข้าใจอันนี้คือในแง่ของกฎหมายแต่ผมเข้าใจเงื่อนไขทางการเมืองในแง่การเมืองด้วยถ้าอยู่ดีผมปลดล็อกบอกว่าให้กิน24ชั่วโมง ยกเลิกวันพระนะก็จะมีแบบพอสมมตินะ มีคนเมาแล้วขับกินตอนตี 4ชน คนตายเนี่ยเขาก็อาจจะมาโทษผมก็ได้
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ตอนนี้มันก็มีอยู่แล้วหรือไม่ใช่ไหมครับอันนี้คือความเสี่ยงทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ แต่ผมยืนยันว่าสิ่งที่เราทำควบคู่กับสุราก้าวหน้าไปด้วยเนี่ยในนั้นเนี่ยมันก็มีการที่ทางพรรคเราทำเรื่องนโยบายกับปฏิรูปตำรวจซึ่งอันนี้จะทำให้การบังคับใช้กฎหมายเข้มแข็งขึ้นพอผมคุยกับคนที่รณรงค์พี่ คือเห็นตรงกันไหมว่าการบังคับใช้บ้านเราเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพ
อืม
คุณเข้าด่านไปเป่ามาแล้วขับ คุณจ่ายตำรวจเท่าไหร่จังหวัดเนี้ยทุกคนรู้อะว่าต้องจ่าย 8,000 อะแล้วหลุดด่านอะถ้าคุณโดนอะคือสุดท้ายเนี่ย เมาแล้วขับแล้วประหารชีวิตไปก็ไม่มีค่าครับคุณจะตั้งแบบกฎอะไรมาก็ไม่มีค่าครับถ้าการบังคับใช้มันไม่จัด
ครับ
คือจริงๆแล้วถ้าเราบังคับใช้กฎหมายได้เคร่งครัดจริงครับถ้ากลัวเด็กจริงเนี่ย เรามีกฎหมายข้อเดียวพอห้ามจำหน่ายให้เด็กอายุต่ำกว่า20 ปีอะ แค่นี้มันครอบคลุมแล้วป่ะ